กิ๊บหนูผ้าไหมหายไปไหนแล้วคะ โอ้โหไม่มีกิ๊บก็สวยใช่ไหมลูก เอ๊ะ พูดสิลูกจ๊ะอะ จ๊ะอะ จ๊ะอะยังอะลูก นี่ไงลูกหันหน้ามา <laughs> หันหน้ามาเลยลูก ถอยหลังให้พ่อดู เพื่อให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนนะครับวันเมื่อวานกับวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของวันตรุษจีนนะครับเป็น Happy Chinese New Year นะครับน้องผ้าไหมก็สนุกสนานนะครับแต่งกายชุดสีแดง นะครับ วันนี้ก็ยังไม่นอนเลย 4:30 แล้วนะคะ นางจะออกมาปั่นจักรยานตอนเช้ารับอากาศสดชื่นสดชื่นผ้าไหมคะลูก
รองเท้าพ่อนี่โดดเสียนะนี่
ผ้าไหมมานี่มา หาลูกมานี่ไงรถเอามาปั่นจักรยานแล้วก็มีของเล่นตรงนี้ด้วยนะลูกนะ โอ้ปั่นจักรยานแล้วก็เล่นของเล่นไปในตัวเลยใช่ไหมลูก ใช่หนูมีของเล่นด้วยโอ้โหเล่นสองอย่างในขณะเดียวกันเลยเหรอลูก ระวังนะลูกป่ะระวังระวังเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ถอยหลังอ่ะลูกกลับหลังหันลายยังกลับหลังหัน มามันขี่ยากตรงนั้นลูกมันเป็นผ้ายางมันขี่ยากลูกมาแล้วถอยมาค่ะถอยมา ถอยมา จ้า ถอยมา กาบกาบกาบถอยมา ไม่ยกล้อลูกไม่ยกล้อค่อยๆขี่มาค่ะ ขี่มาเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะพาไปนอนแล้วนะลูกสักพักนะลูกนะ มาเลยมาเลยบึ้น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  บึ้นบึ้นบึ้นโอ้นะครับหนูก็ขี่อยู่ได้ทั้งวันนะครับ อยู่คนเดียวสาวน้อยคนนี้เพื่อไม่เหงานะครับก็จะมีของเล่น พ่อแม่ซื้อของเล่นให้เยอะแยะไปหมดเลยผ้าไหมคะ ผ้าไหมโอเค หันหลังมาหันหน้ามา โอ้โหใครมาลูก ซ้ายมือนี่ลูกใครมาดูสิ มีเสียงรถด้วยลูกเสียงรถด้วยนะ